คราวนี้มาดูวงกลมแนวดิ่งนะตามรูปเลย การเคลื่อนที่เป็นวงกลมแนวดิ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นวงกลมแบบนี้แนวดิ่ง ไม่เหมือนกับแนวระดับนะแนวระดับอยู่ข้างบนแนวระดับคือเป็นอย่างนี้ มาพิจารณาทีละตัวก่อนมาพิจารณาวงกลมแนวดิ่ง วงกลมแนวดิ่งเนี่ยถ้าเกิดเรามองดู ในแนวระดับเชนว่ามีสมดุลไหม
มีครับ
ถ้ามีสมดุลไม่ถูกนะคราวนี้จะทำให้ดู อ่ะมาดูสมมุตินี่คือ ดูปากกาพี่ คือสมมุติว่าปากกากำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมแนวดิ่งถูกป่ะดูนะเป็นวงกลมแนวดิ่ง เมื่อมองในแนวระดับ แนวระดับคือเป็นอย่างนี้ สมดุลป่ะ สมดุลหมายความว่าไง
สมดุล ก็ซ้ายเท่าขวา บนเท่าล่าง
สมดุลหมายความว่า แรงลัพธ์เป็นศูนย์วัตถุจะหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อมองในแนวระดับ ความเร็วมันคงที่ไหม
ไม่คง
ความเร็วไม่คงที่ถูกความเร็วเป็นเวกเตอร์หรือสเกลาร์
ความเร็วเป็นเวกเตอร์
ความเร็วเป็นเวกเตอร์ความเร็วคงที่แปลว่าต้องคงที่ทั้งขนาดและทิศทาง ความเร็วตัวนี้อาจจะ ขนาดอาจจะเท่าเดิมได้แต่ทิศมันเปลี่ยนตลอดเวลาไหม
ตลอดครับ
ถูกแปลว่าถ้าเกิดวัตถุกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่งเนี่ยเมื่อมองในแนวระดับ สมดุลไหม
ไม่
ถูกเพราะว่ามันเปลี่ยนทิศจากนั้นเมื่อลองไปมองในแนวดิ่ง ตอนนี้คือวงกลมในแนวดิ่งนะแต่เมื่อเราพิจารณาในแนวดิ่ง ถามว่าสมดุลไหม
ก็ไม่
ถูกเพราะมันคือ concept เดียวกับ ตอนที่มองในระดับเพราะว่ามองแนวดิ่งทิศก็เปลี่ยนตลอดเวลาป่ะ
เปลี่ยนตลอดเวลาครับ
ถูกทิศมันก็เปลี่ยนตลอดเวลานี่แปลว่าเมื่อเรา มองทั้งแนวดิ่งและแนวระดับเนี่ยสำหรับวงกลมแนวดิ่งมันจะไม่มีสมดุลไง แสดงว่า key ของ การเคลื่อนที่เป็นวงกลมแนวดิ่งเนี่ยก็ต้องเติมไปด้วยว่าไม่มีสมดุลอันนี้เป็น key ก็คือไม่มีสมดุลนะนี่คือวงกลมแนวดิ่งจะไม่มีสมดุล แต่คราวนี้เราลองมาดูข้อแตกต่างกับวงกลมแนวระดับนี่ วงกลมแนวระดับเนี่ยมันจะแกว่งเป็นแนวระดับแบบนี้ถูกป่ะ ซึ่งตอนที่อยู่ในแนวระดับเนี่ยมันได้ขยับขึ้นลงไหม
ไม่
ถูกแสดงว่าวงกลมในแนวระดับเนี่ยเมื่อเรามองในแนวตั้งมันจะมีสมดุล ก็คือสามารถใช้แรงขึ้นและก็แรงลงได้ แต่เมื่อมองในแนวนอน วัตถุกำลังเคลื่อนที่เป็นแบบอะไรอยู่อะ
วงกลม
ถูกเมื่อมองในแนวนอนเนี่ยปรากฏว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมแสดงว่าถ้าเราแก้โจทย์วงกลมในแนวระดับ ตอนคิดแนวนอนจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็คือต้องใช้กฎข้อที่2เนี่ยนิวตัน เพราะว่ามีการเคลื่อนที่วงกลมได้วัตถุต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางมากระทำเมื่อมีแรง มากระทำก็ใช้กฎข้อที่2ซิกมา F เท่ากับ ma แต่วงกลมในระดับเมื่อมองในแนวตั้งมันไม่ขยับเราก็ใช้กฎข้อที่1ของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ0ใช้ขึ้นเท่ากับลงในการแก้โจทย์อันนี้คือวงกลมแนวระดับนะ แต่คราวนี้มาดูวงกลมแนวดิ่ง ปรากฏว่าวงกลมแนวดิ่งเนี่ย มันจะไม่มีสมดุลเลยเพราะว่า มันจะเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่ตลอดเวลาและคือหัวใจของการแก้โจทย์วงกลมแนวดิ่งคือไม่มีสมดุล เทคนิคก็คือต้องแตกทุกเวกเตอร์ให้ตั้งฉากและขนานกับ AC นี่คือเทคนิค คราวนี้เราก็ที่ทวนให้นะมาพิจารณาทีละจุดนะ เช่นเราก็ไปดูจุดที่1ก่อนเลยก็คืออยู่ล่างสุด จุดที่1อยู่ล่างสุดถูกป่ะคิดอะไรไม่ออกก็ใส่แรงให้ครบเพราะเดี๋ยวใช้กฎนิวตันมันก็จะมี แรงตึงเชือก T1 มี mg ถูกป่ะ จากนั้นเราก็ใช้ซิกมา F เท่า ma เพราะการเคลื่อนที่วงกลมต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางมากระทำซิกมา F เท่ากับ ma สูตรนี้คิดเครื่องหมายไหม
ไม่คิด
ไม่คิดก็แย่ละทุกสูตรที่มีใช่
เป็นเวกเตอร์
ทุกสูตรที่มีเวกเตอร์อยู่ด้านบนเนี่ยมันต้องคิดเครื่องหมายด้วย ดังนั้นกฎข้อที่2ของนิวตันหลักการคิดเครื่องหมายคือ
ตาม u เป็นบวก
อันนี้ก็มั่วอีกแล้วดูสิว่ามันมีตัวแปร u ไหม
ไม่มีครับ
หลักการคิด
นี่
ทำไม
ตาม AC
ตาม AC ก็ดีขึ้น หลักการใช้คิดเครื่องหมายของกฎข้อที่2ของนิวตันก็คือแรงตาม A เป็นบวกตรงข้าม A เป็นลบ อะไรที่เป็นเวกเตอร์มันต้องดูทิศด้วยนะดังนั้นเมื่อพิจารณาจุดที่1 AC มันอยู่นี่นะ แสดงว่า T1 จะเป็นบวกหรือเป็นลบ
เป็นบวกครับ
ถูกเพราะว่ามันตาม A ถูกป่ะ T1 ก็เป็นบวกส่วน mg มันตรงข้าม A ก็เป็นลบ เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r เพราะ AC สูตรก็คือ v กำลังสองส่วน r นี่คือสูตรของ AC นะก็คือ v กำลังสองส่วน r AC เนี่ย ก็คือความเร่งสู่ศูนย์กลางมันก็จะมีสูตรอยู่2สูตรอยู่นี่ ความเร่งสู่ศูนย์กลางสูตรมันก็คือ v กำลังสองส่วน r กับโอเมก้ากำลังสอง r นะ อันนี้มาดูต่อ จากนั้นมาพิจารณาที่จุดที่1ต่อที่จุดที่1เนี่ยมันจะมีความเร่ง AC 1อันแน่ๆส่วน AT ตัวนี้ AT ตัวนี้ก็ของเก่าเหมือนกัน AT ตัวนี้คืออะไรกลับไปดูนิยามนิดนึงอยู่ข้างบน AT ตัวนี้นิยามนะมันมีชื่อว่าความเร่งในแนวเส้นสัมผัส คุณสมบัติของมันจะมี ทิศตั้งฉากรัศมี และมีค่าขึ้นกับ g เข้าใจไหมมีชื่อว่า AT เช่น ถ้ารูปนี้ที่เราแกว่งเป็นวงกลมในแนวระดับ มันก็จะมี AC ชี้เข้าหาศูนย์กลางการเคลื่อนที่กับ AT ซึ่งตั้งฉาก กับทิศการเคลื่อนที่อยู่ตรงนี้ อ่ะเข้าใจไหม
ครับ
คราวนี้มาดูต่อดังนั้นจุดที่1ดูสิจุดที่1เนี่ย AT ต้องตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ถูกป่ะ แต่ AT ตอนนี้ทำมุมกี่องศากับค่า G
90
ถูก ดังนั้น AT มันขึ้นกับ G นี่แสดงว่าเราก็จะทำการแตก อันนี้ G อยู่นี่นะ เราก็เหมือนแตก cos 90 องศา ถูกป่ะ มันก็เลยมีค่าเท่ากับ
ครับ
G cos 90 องศา G cos 90 cos 90 มีค่าเป็นเท่าไหร่
ศูนย์
ถูกมีค่าเป็น0อ่ะคราวนี้มาดูต่อรู้ละ AT มีค่าเป็น0ก็เลยสามารถเติมเข้าไปได้ด้วยว่า A ที่จุดที่1ก็เท่ากับ AC เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันไม่มี AT เข้าใจไหม
ครับ
จากนั้นวัตถุมันก็จะแกว่ง ไปเรื่อยๆ ไปจนกระทั่งถึงจุดที่2ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในแนวระดับ อ่ะลองดูนะจุดที่2มีกี่แรงมากระทำ
สองครับ
2แรงอะไรบ้าง
แรงตึงเชือกกับ แรง โน้มถ่วง
ก็ไม่ผิดแรงตึงเชือกกับ น้ำหนักก็คือแรงที่โลกดึงวัตถุนะมี2แรงมากระทำเหมือนเดิมเลยแล้วก็มี AC ชี้เข้าหาศูนย์กลางการเคลื่อนที่ ใช้กฎข้อที่2ของนิวตันเหมือนเดิม แต่แรงที่อยู่แนวเดียวกับ A มีกี่ตัว
ตัวเดียว
ถูกก็คือแรงตึงเชือกถูกป่ะ ก็มีแค่แรงตึงเชือกตัวเดียวเราก็เลยได้ว่าอ๋อซิกมา
ครับ
F ของเราก็คือจะเหลือแค่ T2 เท่ากับ mv 2กำลัง2ส่วน r เก็บไว้เป็นสมการที่2แต่คราวนี้เนี่ยที่จุดที่2มันก็จะมี ความเร่ง2อันถูกป่ะคือความเร่ง AC กับคราวนี้ AT มีละ AT มันจะขึ้นกับ G ถูกป่ะแต่ถ้าดูจุดที่2ถ้าแกว่งขึ้นนะ AT กับ G ทิศเดียวกันไหม AT
ในทีกับจีคนละทิศ
ใช่ AT มันขึ้น G มันลงแล้วคือเวกเตอร์คนละทิศต้องทำยังไง
ใส่ลบครับ
ถูกดังนั้น AT ของตัวนี้เห็นไหมก็จะเท่ากับลบ G เข้าใจไหม
ครับ
นี่ไงแล้วนั่นคือที่จุดที่2 AT ของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบ G ที่จุดที่2ตอนนี้ก็มี2ความเร่งคือมี AC แล้วก็มี AT ถูกป่ะ อยากหาความเร่งลัพธ์ A2 ทำไงดี
ใช้ AC กับ V สอง
ใช้พีทาโกรัส การที่เราจะหาเวกเตอร์ลัพธ์ได้ถูกป่ะเราก็ต้องจับเอา2เวกเตอร์ซึ่งตอนนี้มันตั้งฉากกันพอดีถูกป่ะก็จับมาพีทาโกรัสกันไง
ครับ
ก็นี่ AC มันอยู่นี่เห็นป่ะ อันนี้ AT ดังนั้นเราก็คือปะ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 แล้วก็เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ A2 คราวนี้มาดูต่อนะอันนี้ทวนให้พอได้นี้มาเสร็จปุ๊บเราก็มาคิดต่อมันก็จะมีการหมุนติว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 จนกระทั่งขึ้นไปถึงจุดที่3จุดที่3นี้สำคัญนะตามชีตจุดที่3จะเป็นจุดสูงสุด จะเป็นจุดสูงสุด คิดแล้วไม่ออกเหมือนเดิมที่จุดที่3มีกี่แรงมากระทำ
สองแรง
ถูก ก็เหมือนเดิมคือ T3 กับ mg ตั้งซิกมา ma เหมือนเดิมตั้งซิกมา ma เหมือนเดิมแต่คราวนี้ A C ก็ชี้ลงถูกป่ะแสดงว่า T3 และ mg เป็นบวกหรือลบ
เป็นบวกครับ
ถูกก็เป็นบวกทั้งคู่นี่นะก็เป็น T3 บวก mg เท่ากับ mv3 กำลัง2ส่วน r เก็บไว้สมการที่3และจุดที่3มี AT ไหม
ไม่มี เพราะตั้งฉากกับ G
ถู กเพราะว่ามันเหมือนข้างล่างเลยถ้าจะมีก็คือทำเหมือนกันเลยก็คือมันก็มีค่าเท่ากับ g cos 90 องศาซึ่งมีค่าเท่ากับ0แล้วก็คือจุดที่3ก็ไม่มี ความเร่งเหมือนกันนะก็คือ AT จะมีค่าเป็น0นะ อ่ะดังนั้นเราจึงรู้ได้เลยว่าเมื่อพิจารณาจุดที่3ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเนี่ย A3 ก็เท่ากับ AC เลยไม่มี AT แต่จุดที่3 มีตัวพิเศษคือพูดให้ฟังอีกรอบนึงคือมีชื่อว่า
ครับ
ความเร็ววิกฤตตัวย่อก็เป็น VC นะ จุดที่3 ความเร็ววิกฤตตัวนี้จะมีคุณสมบัติอยู่2อย่างนะ
ครับ
มีคุณสมบัติอยู่2อย่างก็คือ1จะทำให้วัตถุแกว่งครบรอบพอดี กับ2วัตถุจะอยู่เสมือนอยู่ในภาวะไร้น้ำหนัก นะก็คือ มีอยู่2อย่างนะแกว่งครบรอบพอดีหมายความว่าไง ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่า V3 ตัวนี้เราคำนวณออกมาได้10 เมตรต่อวิ ถามว่าตอนที่เราแกว่งเนี่ย แล้วความเร็วเราแค่9 เมตรต่อวิเนี่ย เราจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดไหม
ไม่ถึง
ถูกต้อง มันเป็นตรรกะเบื้องต้นแล้วก็คือหลังจากคำนวณได้ว่าอ๋อสูงสุดเป็น10อย่างน้อยเราก็ต้องแกว่งด้วยความเร็วเท่ากับไอ้สูงสุดอ่ะ มันถึงจะขึ้นไปครบรอบแต่หลังจากมันครบรอบแล้วคราวนี้ไม่มีปัญหาแล้ว ด้วยความเฉื่อยถูกป่ะ มันก็จะถูกโลกความเฉื่อยมันจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่มันก็จะเลยไปนิดนึงแล้วก็ตกกลับลงมาเอง เข้าใจไหม
ครับ
กับตัวที่2อันนี้ก็สำคัญนะพูดได้ฟังอีกรอบนั่นคืออยู่ในสภาวะเสมือนไร้น้ำหนัก ก็คือเสมือนไม่มีน้ำหนักนะหมายความว่าไงพูดได้ฟังอีกรอบคือยกตัวอย่างเช่นถ้ามีคน ไปแกว่ง ถังน้ำ ซึ่ง มีน้ำอยู่ด้วย มีถังน้ำนะแล้วก็มีน้ำอยู่ในถังด้วย ตอนที่
ครับ
เขาแกว่งขึ้นไปจุดสูงสุดเนี่ยถ้ามันครบรอบพอดีเนี่ย ถามว่าน้ำมันจะหกไหม
ถ้าเป็นความเร็ววิกฤตน้ำจะไม่หก
ถูกต้อง ก็อย่างที่บอกไปทดลองดูได้คือถ้าเกิดเรามีแกว่งอย่างเงี้ยแล้วมันครบรอบพอดีเนี่ยไอ้ตัวน้ำ ที่อยู่ในเนี้ย มันจะเสมือนไม่มีน้ำหนักคือมันจะไม่ตก แต่จริงๆมีไหมน้ำหนัก
มีครับ
ถูก คือจริงๆอ่ะ mg มันยังมีนะ mg มันยังมี แต่เสมือนไม่มีน้ำหนัก ดังนั้นตามชีตจะเห็นได้ว่า พอเสมือนไม่มีน้ำหนักปุ๊บอ่ะ ไอ้ T ซึ่งเป็นแรงดึงเชือกเนี่ย มันก็ไม่รู้จะดึงอะไรไง ไอ้ T ตัวนี้ก็เลยหายไปสมการมันก็เหลือแค่ mg เท่ากับ mv 2ส่วน r เข้าใจไหม
ครับ
โอเคพอเข้าใจนี้เสร็จปุ๊บเราก็พิสูจน์สมการต่ออีกหน่อยนึงก็ เอา m ตัด m ถูกป่ะได้สูตรความเร็ววิกฤตออกมาก็คือ square root rg ดังนั้นทวนให้ฟังต่ออีกนะ มีประโยชน์อะไรคือก็จะมีประโยชน์คือเอาไปใช้กับพวกดวงดาว เพราะว่าเวลาดาวโคจรรอบโลกเนี่ยมีใครเอาเชือกไปผูกดาว ไว้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถูกคือสมการมันก็เหมือนซิกมา F เท่ากับ ma นั่นแหละ เนี่ยสมการมันถ้าเทียบมานะก็คืออยู่ฝั่งนี้ มันก็เหมือนซิกมา F เท่ากับ mac ดังนั้นตัวที่ทำที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางมันก็จะเหลือแค่แรงที่โลกดึงดาวถูกป่ะก็คือ mg อย่างเดียว เห็นไหม
ทันครับ
ก็เหลือแค่ mg ตัวเดียวก็เหมือนกันเราก็ได้สูตรความเร็ววิกฤตหรือความเร็ว ที่ดาวจะโคจรรอบโลกขึ้นมาเป็นสูตรนี้ก็คือ Vc เท่ากับ square root rg อ่ะคราวนี้ก็มีการเติมตัวแปรเพิ่มเข้าไปก็คือโลกตั้งเป็น m ใหญ่แล้วกันนะรัศมีวงโคจรตั้งเป็น r เล็ก มาดู นี่คือสมมติเป็นระบบสุริยะ มีดวงอาทิตย์มีดาวพุธมีดาวโลก ตามสมการนี้คิดว่า ดาวพุธกับดาวโลก ใครจะมีความเร็วในการโคจรมากกว่ากัน
โลก
มีผลไหม
เพราะว่า ดาวพุธอยู่ใกล้ ดาวอี
อ่ะ ก็คือดาวพุธอยู่ใกล้ ได้ใกล้ดวงอาทิตย์เด็กซันถูกป่ะนะ
มากครับใกล้ซันมากกว่า
เลย R น้อยใช่ไหม
ทำให้มันโดนดูดมากกว่า แล้วก็
โดนดูดมากกว่าแล้วไงต่อ
อาน้อยใช่
คือถ้าดูตามสมการเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าถ้า R น้อยความเร็วเป็นไง
ถ้า R น้อยความเร็วจะมาก
R น้อยความเร็วเป็นไงถูกต้อง เฮ้ยมันดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะว่า R น้อยคือความเร็วควรจะน้อย ดังนั้นถ้าดูแบบนี้ปุ๊บ โลกกับดาวพุธใครจะมีความเร็วมากกว่ากัน
ดาวพุธ
แต่ดาวพุธ R น้อยนะ
ดาวที่ R น้อยกว่าจะโคจรเร็วกว่า
จริงๆไม่ได้อธิบายตัวต่อมานะ ความอธิบายจริงๆก็คือถ้าดูแค่สมการนี้เนี่ย ถ้า R น้อยความเร็วควรจะน้อย แล้วคือดาวพุธเนี่ยมันดูมี R น้อยกว่าโลก ถ้าดูแค่สมการนี้ดาวพุธควรจะมีความเร็วน้อยกว่าโลก แต่ ถามว่าค่า G ตัวเนี้ย acceleration of gravity เนี่ยมันคงที่ไหม
ไม่คงที่
ถูกมันไม่คงที่นะเราชอบเข้าใจว่า G ตัวเนี้ย G โลกเนี่ยเราชอบเข้าใจว่ามันเท่ากับ10แต่ไอ้10เนี่ยมันเฉพาะที่ผิวโลก เข้าใจไหมเฉพาะที่ผิวโลก ก็พิสูจน์นิดนึงว่า G ไม่คงที่เพราะอะไรเราก็สามารถจับเอาอยู่นี่ G M M ส่วน R กำลังสองนี่คือกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตัน ก็คือวัตถุเมื่อมีมวลจะออกแรงดึงซึ่งและกัน ไปเท่ากับ mg mg คือแรงที่โลกดึงดาวหรือโลกดึงวัตถุ ปรากฏว่านิยามเนี่ยเหมือนกันเราก็เลยสามารถจับเอากฎแรงดึงดูดระหว่างมวล กับน้ำหนักมาเท่ากันได้พอจับมาเท่ากันปุ๊บ เราก็เห็นได้ว่าเราสามารถตัด m ออก g ดาวมันก็เลยมีค่าเท่ากับ g m ใหญ่ส่วนด้วย r เล็กกำลังสองถูกป่ะ แต่ว่ายิ่งอยู่สูงค่า g ดาวจะเพิ่มหรือลด
ลด
ถูกเพราะว่าตามสูตรนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามี ภูเขา แล้วเราขึ้นมาอยู่บนภูเขาเห็นป่ะ ปรากฏว่าตอนแรก R โลกมันแค่นี้ตั้งเป็น R1 แต่พอไปอยู่บนภูเขามันกลายเป็น R2 ดังนั้นเมื่อ R เพิ่มค่า G มันจะลดเราก็ตัวนี้ย้อนกลับเข้ามายัดถูกไหม ปรากฏว่า R ก็ตัด R ได้ ปรากฏว่า VC จึงเท่ากับ square root G M ใหญ่ส่วน R เล็กดังนั้นยิ่งอยู่ไกลความเร็วจะมากหรือน้อย
น้อย
ยิ่งอยู่ไกลความเร็วจะน้อยถูกเพราะว่า R มันมาก
มากขึ้น
V จะน้อยถูกป่ะ เราจึงได้ข้อสรุปตามนี้ว่าอ๋อ V ดาวพุธมันจะมากกว่า V โลก
ครับ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
คราวนี้มาดูต่อนะคราวนี้มาดูต่อคราวนี้เรามาดูที่จุดที่4จุดที่4เนี่ยคือจุดใดๆวัตถุก็แกว่งตู้มาถึงจุดใดๆตรงนี้ จุดที่4เนี่ยตามรูปจะเห็นได้ว่า AC มันอยู่ตรงนี้ เราหลักการแก้โจทย์วงกลมแนวดิ่งคือเราต้องแตกทุกเวกเตอร์ ให้ตั้งฉากและขนานกับ AC ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า AC มันอยู่ตรงนี้ T ก็ไม่ต้องแตกถูกป่ะเพราะว่ามันอยู่ในแนวเดียวกับ AC แล้ว แต่ mg ต้องแตกไหม
แตก
ถูก mg นี่ต้องแตกด้วยเราก็ไล่มุมนะเซตาอยู่นี่ เราก็เป็นเซตานี่จากนั้นก็แตกเวกเตอร์ซะชิดฉากไป mg cos ข้ามฉากไป mg sin ถูกไหม
ครับ
พอแตกเวกเตอร์เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมนะเราก็ใช้ซิกมา F เท่า ma แรงตาม A T4 ก็จะเป็นบวกถูกป่ะ T4 ก็จะเป็นบวก ส่วน mg cos จะเป็นบวกหรือลบ
เป็นลบครับ
ถูกเป็นลบถูกป่ะแล้วก็เท่ากับ mv4 กำลังสองส่วน r ก็เก็บไว้สมการที่4แต่คราวนี้ที่จุดที่4มันจะมี AT ด้วยไหม
มีครับ
มีนะ AT จะขึ้นกับ G พี่มีเทคนิคให้ ก็คือ1เราดูจาก mg cos กับ mg sin เลยก็ได้ นี่ไง AT ก็เนี่ยมี G sin อยู่นี่ถูกป่ะแต่ว่าเราจะรู้ว่าจุดที่4ของเราเนี่ย
ก็เป็น
AT ก็จะมีค่าเท่ากับ G sin
ครับ
ดูจาก mg ที่แตกเลยก็ได้หรือ ก็แตกเพิ่มให้มันสวยงามก็อยู่นี่ G อยู่นี่ไง เซตาอยู่นี่แล้วก็แตก G cos G sin ก็ได้ AT ของเราก็เท่ากับ G sin คราวนี้มาดูต่อ แสดงว่าที่จุดที่4ของเราเนี่ยมันจะมีความเร่ง2ตัวก็คือมีทั้ง A T แล้วก็ AC อยากหา A4 ก็เหมือนเดิมก็คือจับมาพิทาโกรัสกัน เข้าใจไหม
ครับ
อันนี้ก็ จะจบจุดที่4นะ